地理啊什么的这个限制，所以的话不像是这个最早的这种传统的，有一些地方是有做过调整。
โครงสร้างตกแต่งภายในเนี่ย image ของ building ก็จะต่างกัน อย่างภายในเรือนที่ชั้นสูง เป็นคหบดีเป็นเชื้อพระวงศ์หน่อยก็จะทำเพดานด้วย เนี่ยกรุไม้กรุผ้ากรุลายทองลายรดน้ำอะไรแล้วแต่เป็นงานศิลปะ แต่ชาวบ้านเนี่ยก็มองไปก็จะเห็นกระเบื้องมุงหลังคาเลย แต่ชาวบ้านเขาจะมุงจากมุงยะคา แต่เห็นไม้แปรไม้กรลอดอะไรอยู่ข้างบนทุกอย่างจันทันอะไรเห็นครบ
那么如果是像有钱人家的话呢，就是说，可能在顶上或者墙上，他们还会去做一些雕刻，会做的比较精致。那不像老百姓的一普通人家庭的话，可能就是说看上去，有的部分就是用没有全用木头，有的是用这种竹子啊什么的，就看自己家庭状况是怎么样。
ตรงนี้เป็นเรียกว่าพ่อแก่หรือเป็น ปรมาจารย์ของหรือบรมครูของช่างทั้งหมดก็คือนาฏศิลป์ ประเภทร้องรำทำเพลงหรือจิตรกรรมประติมากรรมใช้ได้หมด เป็นองค์เทพมาจากลัทธิของฮินดู แต่อันนี้จะเห็นลักษณะเด่นอีกอย่างจะมีผ้าอย่างให้เห็น นี่เป็นผ้าอย่างทำจากอินเดียส่งมาให้ราชสำนักของไทย
OK，那大家可以看到啊，里面在供奉的这位啊，这个神。